กราบสวัสดีชาว PZ Racing ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โป่งดินดำครับผมที่ศรีราชาชลบุรีครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามา test เจ้า CRF 300 กันครับ นี่จะเป็น 300L นะครับอันนี้เป็น 300 Rally วันนี้เราจะ test กับ 300L ครับ โอ้โหดูแบบ ถือว่าเป็น All New CRF เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างน่าจะเปลี่ยนแทบเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดแล้วแต่เราดูกับเส้นทางที่นี่ครับชุดแรกที่กำลัง test กันอยู่ นี่ครับอันนี้จะเป็นตัว L แล้วเดี๋ยวเราจะมา test กัน เราจะ test ตอน3 โมงนะครับนี่ก็เป็น30คนแรกที่ได้มา test ครับผม นี่ครับเดี๋ยวดูลองคร่อมกันดูก่อนครับ โอ้โห ผมว่าทรงกำลังดีเลยครับไม่สูงมาก แต่ก็ไม่เตี้ยเหมือนของตัวปีที่แล้วครับ แต่ การรีวิวต่างๆนี่ก็ เห็นช่องอื่นรีวิวกันไปเยอะแล้วเดี๋ยว ของผมนี่จะพาแบบขี่ลุยแบบใช้งานจริงเลยสำหรับสายป่าว่าจะผ่านไหมสำหรับรถเดิมกับ CRF 300 แล้วแบบจะมีอะไรแตกต่างกับ CRF 250L ที่ผมใช้อยู่มั่งเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่รถเราแล้วครับ เดี๋ยวดู ความสูงแบบโอเคเลยนะครับ โอเคน้ำหนักเบาแบบ ใส่สบายอ่ะ ให้อีกอย่างคือแบบ เฮ้ยคลัตช์นิ่มมาก ฝาถังน้ำมันนี่เปลี่ยนแล้วนะครับจาก แบบเดิม รู้สึกว่า ตรงนี้มันจะเพียวขึ้นหน่อยครับ จากของเดิม แต่ความสูงรถก็ ผมว่าพอๆกับปี 2019 นะ 2018 2019 ครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะมันขนาดไหน เอ้ยมีวัดรอบมาให้ตัวนี้ กับไฟบอกเกียร์ น่าจะดีเลย โอเคไปกันเลยครับ เฮ้ยโคตรพุ่งอ่ะ นั่นพุ่งกว่าเดิมอ่ะ วอร์มเครื่องกันก่อนครับ เดี๋ยวมันเพียวกว่าเดิมอ่ะ เอ้ย slipper clutch ใช้งานได้ดีเลยครับ แต่โช้คแบบ บอกเลยว่ายังเยื่อเหมือนเดิม ยังนุ่มเหมือนเดิมครับ เปิดเป็นมา แต่ผมว่าถือว่า รถแบบ torque ดีเลยนะแบบ มันแรงกว่า250ที่ผมขี่ว่ะ นี่แค่เพิ่มแค่ระยะชักนะครับลูกสูบยัง76เท่าเดิมอ่ะ โอ้ยน้ำเว้ย ต้องไปขี่ข้างหน้าดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเลอะ โอ้ยลุยโคลน ถือสบายสบาย แต่มันเบาแบบเบา กว่า250แบบ เหมือนกว่าเยอะมากอ่ะ แค่น้ำหนักลงแค่5 กิโลเองนะ แต่ไม่รู้สึกเหมือนแบบ เบากว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ นี่รอบแรกก็วอร์มกันนี่ก่อนครับโอ้โหสาย ถ้าได้ท่อนี่แบบมันเลยอ่ะแบบขี่ง่ายอ่ะ นี่ยังขี่แบบ ผมว่ามันคือความเบามันทำให้รถควบคุมง่ายเว้ย นี่ครับข้างหน้าเราก็จะเป็นอาจารย์เล่ครับผม ถือว่า น่าโดนมาก กับราคาบวกมาอีกประมาณหน่อยนึงอะ แต่ตัวเก่านะ นี่ยังไม่ได้แบบพิสูจน์แบบทางหินนะนี่เป็นแบบทางเดินทาง ดินทรายธรรมดา ข้อดีคือไฟบอกเกียร์นั่นแหละผมก็ชอบอ่ะ เพราะผมเองผมไม่ค่อยสับเกียร์ ผมชอบว่าวบ่อย เนี่ยดินทรายแบบยืนขี่สไลด์แบบ ท้ายออก ง่ายๆเลยอ่ะแบบ โอ้เริ่มเข้าป่าแล้ว แต่น่าจะมีหิน แบบให้ลองลูดดูมั่ง อยากรู้ว่าช่วงล่างแบบ จะรับแบบ พวกหินไหวไหม เวลาที่ตกกระแทกแรงๆอ่ะ โหแต่เบาแบบการทรงตัวมันทรงตัวง่ายไงมันดีมากอ่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะพูดจริงๆเลย รถ test drive นี่ขายไหมเนี่ย ขอซื้อต่อเลยได้ไหม ลองตบเกียร์แรงๆหน่อย slipper clutch นี่ใช้งานได้จริงนะ ไม่ได้ทำมา เพื่อ ไม่ได้ทำมา เพื่อลงในโบชัวว่าเอ้ยมี slipper clutch นะ ทำไมพวกวิบากไม่มีแบบ quick shift มั่งแบบ ตบขึ้นไปเลยอ่ะ ผมไม่ชอบว่าวเกียร์ ประเด็นนะ จ้าสายครับ โอ้โหเสียอาการนิดหน่อยครับ โอ้โหสายเนี่ยครับโอ้โหพิสูจน์ได้ แต่รถเบาไม่ค่อยง่ายถ้าเป็นแอลจมผมไม่จม อยู่เทิร์นแคบๆครับ เดี๋ยวเรารอทีมงานแน่นอนครับ เดี๋ยวมันจะมีเนินครับเดี๋ยวเราจะลองจำกันดู ว่าจะรอดไหม เมื่อกี้ว่ารอบเมื่อกี้ไม่รู้ว่ากล้องเราจะโอเคไหม เพราะมันเหมือนมันเปิดขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวดูอีกรอบแล้วกัน โอ้ยนี่ครับต้อง ไม่รอดครับ ตกล่องมัน นี่ครับลงเนินสูงๆ แจ๋วอยู่ครับ นี่จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปครับ ถ้าต้องสวยๆไว้ก่อน โอ้โหดินทรายครับ นี่ครับเนินครับผม เราเทสครับ ว่าจะยกไหวไหม ล้มโชว์กล้องครับ นี่ครับเราจะเป็นการ test รอบที่สองครับ เราจะเป็นการ test รอบที่สองครับ จวนเลยดีกว่า รอบนี้ครับ หลังจากเราทราบสมรรถนะของรถแล้วครับ ก็คือรถเบา ช่วงล่างแบบเยอะนิดนึง แต่เครื่องแรงมากครับ เราหนีออกจากกลุ่มแล้วครับแล้วก็ตามได้อยู่ครับ ตอนแรกที่โอ้โหจะเป็นไงบ้าง น้ำครับผม นี่เป็นคล้ายๆลายไซเคิลคอร์สครับ ลายเยอะๆหน่อย ลองอีกรอบครับผม บอกเลยว่ารถเบาจริงครับผมลองยกมาแล้ว นี่เลยเปลี่ยนเส้นทางวิ่งกันแล้วครับ หลังจากที่รอกันครบแล้วครับ นี่เราจะไต่หินกันบ้าง นี่ ขอหินเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม โอ้โหรถดับครับเกือบสไลด์อีกแล้ว ตามฝุ่นนะครับ โอ้โห นี่ครับแบบนี้เขาเรียกกินขี้ฝุ่นจานเล่ครับ โอ้โห โอ้โหน้ำครับ ตายอีกแล้ว รอทีมงานนึงนะครับ ล้มไม่หนึ่งดอก ดูแต่ไม่สูงนะครับ เทียบแล้วก็ เท่ากับตัวเก่า โชคก็ ยังนุ่มเหมือนเดิม นุ่มง่ายขี่สบาย แต่เวลาเราใส่เดี๋ยวก็จะมีแบบอาการย้วยครับ ก็น่าจะคงต้องไปโมกันเหมือนเดิมสำหรับสายป่าแบบเรา เดี๋ยวเราจะพลาดเนินเดิมไหมครับผม ผมดูครับ เราจะพลาดไหมขึ้นไปซ้ายครับ อ่อนเองครับ เริ่มเมาเลย โอ้โห balance ไม่ได้ครับผม แบบคืออาจารย์แบบเดินยืนเข้าแบบสบายๆอะครับ เราพอล้อไปปีนกับเนินปุ๊บแม่งจะพลิกเว้ย เราทีมงานกันครับ มาแล้วเหลืออีก2 คัน นี่เป็นลงเนินครับ เกือบอีกแล้วครับผม อ้าวน่าจะจบแล้วครับ สำหรับรอบนี้ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่า มันเหมาะสมกับเราไหมสำหรับรถคันนี้ แล้วเราต้องแก้ไขอะไรบ้างถ้าเราจะซื้อไปใช้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการ test เจ้า CRF 300 คันนี้นะครับ คือหลังจาก test อ่ะ ข้อสรุปได้เลยที่ดีสำหรับผมมากก็คือไฟบอกเกียร์ ไฟบอกเกียร์นี่เพราะว่าผมขี่ แบบ ผมจะเข้าเกียร์ว่าวตลอดอ่ะแล้วจะแบบบางทีลืมว่าอยู่เกียร์ไหนแบบบางทีขี่เกียร์3เกียร์4ขึ้นเขาไปเนี่ย แล้วคืออีกอย่างหนึ่ง ผมว่ารถมันเล็กอ่ะแล้วแบบซีซีมันเพิ่มขึ้นมามันทำให้เหมือนรถแรงขึ้นกว่าเดิมครับเวลาเปิดอะไรเงี้ย มันจะคุมจังหวะไม่อยู่เหมือนกับตัว250แบบจะมีอยู่โค้งหนึ่งคือผมขี่มาแล้วผมแบบ เปิดปกติเปิด250อะผมจะสไลด์แต่ครั้งนี้เปิดปุ๊บอะคือมันแรงจัดไงม้วนเลยครับ ก็คือเราจะได้รู้ว่ารถมันเบาจริงพอยกแบบสบายๆ ปกติเบาไม่เบาอะอยู่กับการเข็นอะรู้เลยแบบคันเก่าผมเข็นโอ้โห มันจะรู้สึกว่าแบบมันหนักไปหน่อยนึงอะแต่นี่แบบยอมรับเลยว่าเบา แล้วสมรรถนะในการแบบ ของรถอะแบบผมว่ามันแรงขึ้นเลยนะ เวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรเงี้ยมันไปแบบ ไปง่ายๆอะ แต่ติดปัญหาอยู่ก็ที่ เหมือนเดิม โช้คหน้าหลังถ้าจะสำหรับสายลุยแบบเราก็ น่าจะต้องไป modify กันอีกเหมือนเดิม แล้วมีอะไรที่แบบ คลัตช์บอกเลยว่าโอ้โห เบามาก แบบ ดูเนี่ยนิ้วเดียว ของเก่าจะแข็งวันนี้ยิ่งค่ายคู่แข่งอ่ะบอกเลยว่าแข็งวันนี้เยอะ เพราะมีตอนนี้มี slipper clutch เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับคันนี้ แต่ ผมว่าสำหรับผมไม่ค่อยซีเรียสกับ slipper clutch นะเพราะว่าอาการใช้เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ถ้าแบบให้พอตบเกียร์แล้วให้มันสับสับสับอะไรเงี้ยมันก็ control รถง่ายได้เหมือนกัน อันนี้เหมือนมันจะลื่นหน่อยๆเวลาที่สับ แล้วให้รถมันจะหยุดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยหยุด แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างจากตัวอื่น รูปทรงรู้สึกว่าจะสูงกว่าตัวของ ปี 2018 2019 หน่อยนะครับแต่ก็คือนั่งอ่ะยัง เต็มขา แต่ถ้าตัวเก่าเลยอ่ะตัว แบบที่ผมขี่อ่ะตัว 2012 อ่ะ ของผมมันจะแบบสูงบางทีก็แบบต้องค้ำไปนะ อันนี้แบบเหยียบเต็มเท้าได้เลย ตัวนี้จะมีแบบ นี่มาดูไมค์มา มันจะมีแบบ วัดรอบขึ้นมาเว้ย จะมีวัดรอบแล้วก็มีแบบ ไฟบอกเกียร์แต่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เพราะว่าเรามองทางอย่างเดียวแต่ไฟบอกเกียร์น่าจะต้องใช้มั่งวัดรอบ ถ้าไซเคิลคอร์สน่าจะโอเคอยู่สำหรับวัดรอบ โอเคก็ถือว่าโอเคนะกับรูปทรงแบบ น่าใช้แบบตรงเนี้ยเพียวเพียวแบบ สามารถหนีบได้ง่ายเลยอ่ะ บอกตรงว่าอยากโดนเหมือนกันสำหรับตัว300เนี่ยเดี๋ยวรอ ขายคันเก่าก่อน อาจจะได้เจอกัน ก็ถือว่าโอเคครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเอาไว้แค่นี้ก่อนใครอยากรู้แบบปัญหาอะไรอะไรเนี่ยลองทักเข้ามาถามได้ กับอารมณ์ในการขี่อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือเราอาจจะออก300มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกที โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมมาถึงวินาทีนี้โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม